เอ่อการสืบทอดกันมาก็โดยมากก็ในแวดวงบ้านใกล้เรือนเคียง หรือไม่ก็ลูกหลานของแต่ละคนที่ดำเนิน ชีวิตในอาชีพนี้อยู่ เมื่อก่อนนี้ไม่เป็นอาชีพนะคะถือว่านึกสนุกก็ร้องกันเล่นกัน แต่ มายุค ที่พวกเราเข้ามาหัดเนี่ย สองพันห้าร้อยห้า ขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นอาชีพได้แล้ว ก็จะฝึกก็โดยตามครูไปเงี้ยก็จำไปเรื่อยๆ ครูก็จะบอกนี่เพลงนี้นะเขาจะไว้เล่นกันเมื่อ เอ่อเทศกาลอะไรแต่ละเพลง แต่ว่าโดยเฉพาะเพลงพวงมาลัยนี่ก็ จะมากที่สุดก็เวลาช่วงตรุษสงกรานต์ สิ้นเดือนสี่ไทย ตรุษแล้วก็ไปอีก สิบห้าวันก็สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะมากเพราะว่า ตามวัดต่างๆ ทั่วๆไป ก็จะมีงาน ก่อพระเจดีย์ทราย แล้วก็ เขามาเจอเจอกันก็ชวนกันเล่นอาจจะร่มไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โดยไม่ต้องไปทำเวที ก็เหมาะตรงไหนลานดินตรงไหนเหมาะก็เล่นกัน เอ่อคือครูเขาไม่รู้หนังสือ ครูก็จะบอกไว้ว่าร้องอย่างนี้ผู้ชายมาอย่างนี้ก็แก้อย่างนี้ทำนองเน้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็จำกันได้เพลงพื้นบ้านทั้งหมดนะคะแม่เขาจะร้องได้หลายสิบชนิดเคยเคยสำรวจนับกันเล่นๆเนี่ยก็ว่าตกเจ็ดสิบชนิดนะคะซึ่งมีเพลงพวงมาลัยเพลงอีแซวเพลงฉ่อย เพลงเกี่ยวข้าวเพลงเรือ เพลงระบำเหนือระบำใต้ แล้วก็ เพลงสงฟางสงคอลำพวนเพลงเกี่ยว เพลงชักกระดานอะไรมากมายคือเพลงพวกนี้จะ มี แยก จากวิถีการทำงานอยู่เพลงพวงมาลัยเพลงเดียวดังนั้นเพลงอื่นๆนี่ก็จะอยู่กับในวงที่ทำนา เกี่ยวข้าวก็มีเพลงเกี่ยวข้าว อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ฤดู น้ำหลาก ฤดูออกพรรษา ก็จะเป็นเพลงเรือจะลงเรือร้องกันเพราะว่า ว่าก่อนเขาบอกว่าไม่มีถนนหนทาง จะมีแต่จะไปไหนก็สัญจรทางเรือ
จะหาว่าเราราชาหนอกันเกินไป
ก็จะร้องกันไป หลากๆเรื่อง
แล้วก็จึงชักชวนหนอว่าน้องพี่ ว่าน้องจะลอลีหนอว่าลำไร
ในบรรดาเพลงท้องถิ่นของสุพรรณบุรี ที่ยังมีการนำมาแสดงในงานประเพณีสำคัญต่างๆ
บอกให้มาแต่งเนื้อ
งานต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
กันแล้วแต่งตัว
ที่มักจะมีการเรียกร้องให้แสดงอยู่เสมอ
เน
และถือเป็นเพลงท้องถิ่นที่น่าติดตามศึกษาเรียนรู้
ยแล้วแต่งตัวหนู เอ๋ยเอ็งจะม
ก็คือเพลงอีแซัว
วแล้วล่ำลาย
และมักจะเล่นผสมผสานไปกับเพลงฉ่อย เพื่อสร้างบรรยากาศและอารมณ์ของท่วงทำนองเพลง
แล้วลำลายหนูเอ๋ย เองจะมัวนอว่าลำไหล
เพลงฉ่อยเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะสืบมาจากเพลงกลบไก่
จะว่าหนักชักช้าด้วยเวลาไม่ค่อย
เพราะว่ามีกลอน คล้ายคลึงกันแล้วก็ทำนองคล้ายคลึงกัน แต่ว่ากลอนที่ใช้เนี่ยกลอนของเพลงฉ่อยเนี่ยถ้าคนที่ถนัดแล้วทุกทำนองสามารถเอามาร้องเป็นเพลงอื่นได้ แล้วก็เพลงอื่นๆ ก็เอามาร้องเป็นเพลงฉ่อยได้พวกนี้เป็นกลอนหัวเดียวจะลงสระไอก็สระไอตลอดสระอีก็สระอีตลอด เพลงฉ่อยจะขึ้นว่า เอย สนเธอเจอหน้าที่มาวันนี้พวกแต่พวกโดยมากจะใช้แกมึงกูนะ ว่าพวกแกสบายดี กันหรือไม่ละไปไหนกันมาล่ะเป็นแถวแถวกินข้าวมาแล้วหรือไง ก็จะตอบกันอ่ะบางทีบางทีผู้ชายเป็นฝ่ายถามจะไปไหนมาธุระอะไร ผู้ชายก็อาจจะบอกว่าจะมาซื้อวัวซื้อควายอะไรถลายแต่สรุปแล้วก็คือจะมาเกี้ยวสาวนี้เราร้องตรงกลางเนี่ยตรงระหว่างสุพรรณกรุงเทพเนี่ยทำนองอย่างนี้ ถ้าหากว่านครสวรรค์จะขึ้น เออเออเออ สนเธอเจอหน้ามีวาจาถามทักได้มาบรรจบ รู้จักกันเสียก็พอ ชื่นใจจะไปไหน กันมาดูหน้าตา บองแบวกินข้าวกันมาแล้วหรือ
ก็จึงชักชวนหนอว่าน้องพี่ ว่าน้องจะลอลีหนอว่าลำไร บอกให้มาแต่งเนื้อกันแล้วแต่งตัว
แล้วแต่งตัว
อีหนูเอ๋ยเอ็งจะมัวแล้วลำไร
เอ๋ยแล้วลำลายหนูเอ๋ยเอ็งจะมัวนอว่าลำไร จะว่าหนักชักช้าด้วยเวลาไม่คอยเราเป็นสาวน้อยน้อยไปหาพ่อหนุ่มเมืองไหนจึงเบนห็น้าเข้าห้องจัดแจงวีหัว
เพลงอีแซวนี้ก เขาบอกว่ามาจากเพลงแคน เพลงแคนก็ร้องแล้วจะมีแคนเป่าด้วย
เตรียมตนแต่งตัวต้องรีบต่อสาย
แล้วก็จะร้องบทสั้นๆแล้วก็ลง
จึงมีผ้าไหม
ลูกคู่รับแล้วก็
กลุยกลายมานุ่งหยิบเข็มขัดลัดพุงและลูกพึ่งพาย
จะมีแคนเป่าไป แล้วก็อยู่ๆมาแคนก็หายไป แต่เพลงแคนจะร้องบทสั้น
สวมเสื้อใส่สร้อย
แล้วก็เพลงอีแซวนี่จะร้องบทยาวเรื่องราวยาวขึ้น
แหวนสร้อยนาฬิกา นาฬิกา
แล้วก็ดนตรีที่ใช้ก็ชิงปรบมือกลับเหมือนกัน
แป้งผัดหน้าละลงหน้าภายในสวมเสื้อชั้นในเสื้อสมัยใส่นอก
ก็สันนิษฐานบอกว่า มันคงจะแซวกันไปคืนยังรุ่ง หรือว่าถ้าเขาบอกว่าจะเรียกไอ้ดูมันดุไปอะไรนั่นเขาสันนิษฐานเอานะ
ศิลปะการแสดงพื้นบ้านของทางภาคกลางนั้นมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงพื้นบ้านของบางท้องถิ่นบางจังหวัดเช่นเพลงอีแซวถือว่าเป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์และก็มีความโดดเด่นยอดเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ แต่เมื่อพูดถึงความเป็นวรรณกรรมพื้นบ้านของทางภาคกลางแล้วเราก็มักจะนึกถึงเพลงพวงมาลัยเพลงเกี่ยวข้าวเพลงยาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงพวงมาลัยถือเป็นเพลงที่สามารถสะท้อนถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนทางภาคกลางของประเทศได้อย่างเต็มวรรณกรรมทีเดียวค่ะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราจะไปชมเพลงพวงมาลัยวรรณกรรมที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนชาวภาคกลางได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะและยังคงนำกลับมาแสดงเพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์คุณค่าของวรรณกรรมนั้นให้คงอยู่ต่อไปจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เพลงพวงมาลัย เพลงพื้นบ้านภาคกลางที่รู้จักกันโดยทั่วไป และยังมีการถ่ายทอดอนุรักษ์ไว้ในหลายๆจังหวัด โดยเหตุที่เป็นเพลงที่ออกเสียงเป็นภาษากลางทั่วไป จดจำง่าย มีข้อความในท่อนสร้อยสั้นๆ เข้าใจง่าย ในปัจจุบันยังได้รับการบรรจุให้มีการสอนเป็นหนึ่งในเพลงพื้นบ้านภาคกลาง อยู่ในหมวดวิชาเลือกของโรงเรียนและวิทยาลัยในจังหวัดสุพรรณบุรีอีกด้วย
เพลงพวงมาลัยนี้ก็ไม่ค่อยมีสื่อเกี่ยวกับอะไรมากก็โดยมากจะเป็นเกี้ยวพาราสี ทักถามทุกสุข เพราะว่าพวงเพลงพวงมาลัยนี้พวกเรามาเล่นกันยุคนี้มันไม่ใช่ยาวแต่ว่ายุคที่ยาวๆก็ฟังเขาเล่ามาก็เนี่ยจะเป็น โลกแกมธรรมก็หมายถึงว่าทางพุทธศาสนาบ้างมีถามผู้หญิงจะร้องถามว่าคือถามเป็นปัญหามา ว่าตรงนี้คืออะไร พูดเป็นปริศนามาแต่ผู้ชายก็ตอบถ้าตอบไม่ได้ก็แพ้อะไรเงี้ยแต่ถามเช่นเขาถามว่าเรือนไม่มีฝาอะไรนะบ้านไม่มีฝาอะไร คือคือความหมายก็คือศาลา อะไร ไม่มีเมียมีลูกอะไรเหมือนว่าก็ถามแล้วก็คนฝ่ายตอบก็ตอบว่าเป็นพระ อะไรอย่างเงี้ยข้อแตกต่างคือมันจะมีบอกไว้เลยเออละเหยลอยมา ลอยมาแต่ไกลไกลหรือลอยมาแต่ลพบุรีลอยมาจากเมืองกรุงอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็เป็นเพลงหัวเดียวจะต้องขึ้นด้วยเออละเหยทั้งนั้นเลยนะคะจะร้องจังอาจะร้องกลอนอะไรก็ตามต้องขึ้นเออละเหย เออลอยมา ทีนี้ว่าจะเอากลอนลายก็จะลงสระไออายไปอะไรอย่างเงี้ยตลอด ถ้ากลอนลีก็สระอี ดีมี วจีอะไรประมาณอย่างเงี้ย เอาเป็นกลอนไล่ เออละเหยลอยมา ลอยมาแต่ไกลไกลลูกคู่จะรับเออละเฮยลอยมา ลอยมาแต่ไกลไกลแต่พอสนศพเข้ามาพบพักจึงร้องทัก ร้องทายถ้าจะจบก็พวงเอ้ยมาลัยมาใกล้ๆฉันหน่อยเอ้ยแล้วลูกคู่ก็รับพวงเอ้